โอ้โห แอร์เย็นดีจังเลยนะครับพี่ วิทยุก็ชัดแจ๋ว โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ฮัลโหลครับ
อยู่ไหนวะ
เอ้า ผมก็บอกพี่แล้วไงครับว่าวันนี้ผมมาลองรถ ผมอยู่กับพี่ปีเตอร์ครับ
แกฟังนะเว้ย คือ พี่ว่าพี่ปีเตอร์ของแกมันแปลกๆว่ะ
อะไรนะครับ
แกรีบหนีออกมาก่อนเถอะ
พี่พูดดังๆหน่อยครับผมไม่ได้ยินไว้กลับไปผมจะเล่าให้ฟังนะครับแค่นี้นะ
เฮ้ย ไอ้แดนเดี๋ยวเพิ่ง
ฮัลโหลไอ้แดน
ฮัลโหล
มีอะไรเปล่าแดนใครโทรมา
ไม่มีอะไรครับพี่คือพอดีพี่คนนี้เขากำลังตามตื้อจะขอเป็นผู้จัดการส่วนตัวผมอยู่นะครับ
แล้วแดนไปลองรถที่ไหนอะพี่ แกคิดว่าพวกมันจะไปลองรถกันจริงๆเหรอวะ
อืม ก็นั่นน่ะดิ คนดีๆที่ไหนวะเขาจะให้รถสปอร์ตราคาเป็นล้านมาเป็นค่าจ้าง ถึงมันจะเป็นมือสองก็เหอะ
เออจริงด้วยอะ เราจะเอาไงดีอะ
ถ้าอย่างนั้น ลองวิธีนี้ไหม อันตราย รีบหนีปีเตอร์ให้เร็วที่สุด
อยู่ไหนเนี่ย แชร์ location มาเร็ว
มีอะไรเปล่าแดน
เออ ไม่มีอะไรครับพี่เออคือพอดีแฟนคลับส่งมานะครับไม่รู้ส่งอะไรมาไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอะ
แล้วเดี๋ยวขอพี่ดูหน่อยดิ
ครับ อย่าดูเลยครับพี่ไม่มีอะไรหรอก
รีบโทรแจ้งตำรวจเลยนะ เดี๋ยวพี่กับไปโชว์ตามไปก่อน ไปโชว์ ไปพี่เร็ว
ลองตัวนะพี่
ระวังตัวนะ ฉีดน้ำทองเลย
สี่ตัวเลยครับ
ค่ะ
พี่ครับคือผมปวดท้องครับพี่โอ้พี่ช่วยแวะปั๊มหน่อยได้ไหมครับ นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไม่ไหวแล้วพี่โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวไปปั๊มข้างหน้า
รีบไปเข้าห้องน้ำไป เดี๋ยวเตรียมตัวส่งของ แล้วจัดการให้เรียบร้อยเอาให้เนียนนะ
ครับ ผมจะทำให้ดูว่าเด็กมันเป็นพวกแก๊งค้ายาโดนหักหลังยิงกันเอง
ดี มันอยากดัง คราวนี้มันได้ดังสมใจแน่ ไป
พี่โทษครับ ห้องห้องน้ำไปทางไหนครับ
ทางนู้น
อ๋ออ๋อ ขอบคุณครับพี่
เฮ้ย โถ่ย
เฮ้ย ฮัลโหลครับคุณตำรวจ มันอยู่ในห้องน้ำครับ
ช้าช้า
ใจเย็นนะคุณตำรวจ
ควบคุมตัวไว้ ไป ไป เอาตัวไป
ฝากไว้ก่อนนะมึง
ไป
พบยาไอซ์จำนวนมากซุกซ่อนอยู่ท้ายรถ ตำรวจสืบทราบว่านายปีเตอร์เจ้าของเต็นท์รถยนต์มือสองเป็นเครือข่ายขบวนการค้ายาและฟอกเงินรายใหญ่
อยู่อยากกินข้าวแดงเลย โชคดีนะเนี่ยที่แกไหวตัวทัน ไม่งั้นนะแกได้ไปติดคุกไอ้ปีเตอร์นี่แน่แดน
ฉันนึกภาพแกโดนใส่กุญแจมือไว้แล้วคงดูไม่จืดอะ
พิธีกรวัยรุ่นตกอับ ลิค้ายาถูกจับยกแก๊ง ฉันว่าข่าวมันคงออกแบบนี้แหละแดน
เวอร์เวอร์เวอร์ไปไอโฟน เห็นพี่เขาดูดีอ่ะ
เป็นไงล่ะครับแดน รับงานมั่วซั่วไม่ได้ ทีนี้ก็เห็นข้อดีของการมีผู้จัดการส่วนตัวหรือยัง แต่ถ้าแกมีผู้จัดการส่วนตัว ที่นิสัยไม่ดี ชอบโกงแก ชอบเอาเปรียบแก มันก็เท่านั้น มันต้องพี่คนเดียว
อ่าผมให้พี่ลองเป็นผู้จัดการส่วนตัวผมก็ได้ครับ
อย่าใช้คำว่าลองกับพี่ พี่เป็นคนชัดเจนแดน
พี่ลาน่า พี่พูดจบเรื่องผู้จัดการยังพี่ ผมขอพูดเรื่องของผมบ้าง ไอแดน ไม่คิดจะเลี้ยงพี่หน่อยเหรอฮะ พี่เนี่ยอุตส่าห์เสี่ยงตายขับรถไปช่วยนะเว้ย
มานี่
อะไรพี่เฮ้ย
แกนั่งเลยโชว์ แกไม่ต้องทวงบุญคุณวันนั้นพี่ก็ซ้อนไปกับแกพี่ยังไม่ทวงเลย เอาเวลาที่เหลือในชีวิตเนี่ยอ่านหนังสือให้มันเข้าหัวซะจะได้สอบผ่านจะได้คบกับอนนาสักที ส่วนเรื่องเด็กผู้ชายคนนี้นะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่ จะประกาศให้รู้เลยนะครับทุกคน ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย พี่จะเป็นผู้จัดการส่วนตัวแดน แล้วแดน จะต้องฟังพี่คนเดียวเท่านั้น
อย่ากินเลย มีแต่ครีมมันๆน่ะ กินไปก็ไม่ดีหรอก กินสลัดไหมพี่ไปซื้อให้
วันนี้มันเกิดตีน้ำแล้วเค้กเนี้ยไอ้ฟุตก็ซื้อมาให้ กินด้วยกันไหมครับ อร่อยนะ
คิดอะไรอยู่วะ
ฉันคิดว่า ฉันจะแอบเล่นน้ำสงกรานต์กับอานา
แล้วถ้าเกิดแม่นะเขาจับได้อะนายไม่มีสิทธิ์แล้วก็ไม่มีโอกาสจะได้เจอนะตลอดชีวิตเลยนะ
สีน้ำหลบ
อะไรเนี่ยพี่
เอาก็เดี๋ยวเปียกน้ำมันสกปรก
เหรอ นี่มันวันสงกรานต์
เอาละมึง
เราลองมาเริ่มต้นกันใหม่ไหม ทำอะไรอะ
ก็แหวนไง
มังกรจะเอาไงต่อ จะสู้หรือถอย